สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจี Channel ครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเวลาสี่ทุ่มนะครับ เกือบห้าทุ่มแล้วล่ะ อ๋อดูตรงไหนนี่ อ๋อห้าทุ่มตรงเลยนะครับ ก็ แล้วก็เข้าวอสี่นะครับ เข้าวอสี่เอ่อ เผื่อมีเหตุนะครับ ป้องกัน อุบัติเหตุนะครับ ช่วงงานอุปสมบทนะครับ ถนนก็โล่งนะครับ ก็อยู่กับเพื่อนนะครับกู้ภัยด้วยกัน นะครับ ก็ ไม่มีอะไรทำนะครับก็ถ่ายคลิปนะครับ ดูสิบรรยากาศ ช่วงห้าทุ่ม นั่งเฝ้าฟังวอวิทยุเผื่อมีเหตุก็จะได้รีบช่วยนะครับ ก็ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบตก็จะหมด ต้องชาร์จแบตก่อนเพื่อนก็เอาปลั๊กไฟมาให้นะครับชาร์จแบต นะครับ ดูสิเนี่ย เป็นไง เฮ้ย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  แล้วก็ มีเหตุแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับออกปฏิบัติงานนะครับยาวๆเลยนะครับ ช่วงมีงานนะครับ จะเอ้ยเยอะเยอะจะล้ม ก็ ถ่ายให้ดู นะครับว่าทำอะไรบ้างก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วล่ะก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่า เราไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จี Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ดูบรรยากาศโล่งไหมถนน